สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม World of Tanks นะครับสำหรับวันนี้ผมมีรถถังไหนเอ้ยรถถังใหม่มานำเสนอนะครับ ชื่อว่ารถถัง พี แซด ไอ วี ดี นะครับ เป็นรถถังคลาสที่สี่ของ เยอรมนีนะครับ ราคาต้อง แปดหมื่นห้าพัน นะครับ ก็เมื่อเมื่อคืนนี้ผมโคตรทุ่มการเล่นเลย เล่นตั้งแต่ สองทุ่มยันสี่ทุ่มอะกว่าจะได้รถถังอันเนี้ย เก็บเออเก็บเก็บไม่ใช่เก็บเงินหรอกผมกลัวเงินมันหมดไงตอนนั้นผมมีอยู่แค่แสนสองอะผมต้องเก็บเงินไปถึงแสนห้าหมื่นเนาะเล่นไปเล่นมาก็แพ้ด้วยแล้วก็ได้อัปเดตปืนรถถังคันนี้ให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะดูดิ ก็กลับไปดูคลิปที่แล้วนะกลับไปดูคลิปที่แล้วเลยนะถ้าใครไม่รู้นะก็ปืนเล็กกว่านี้ใช่ไหมแต่ นี่มันใหญ่ขึ้นเพราะว่าผมได้ทำการอัปเกรด เอ่อ เอ้ย โอเค อัปเกรดปืนตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย ให้มันใหญ่ขึ้นเนาะโอเค ไปเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเล่นรถถังคันนี้โอเค คอยครับโอเคได้ห้องไวมากเลย โอเคส่วนใหญ่เราเจอรถถังคลาสสามนะครับอ่า easy game ครับจังหวะนี้ ดูดิดูดิมีแต่คลาสสามต้องสี่คันนะครับ easy easy ส่วนใหญ่จะเป็นฝ่ายนู้นจะมีแต่ เอ่อ Panzer เอ้ย พี แซด สามกับ พี แซด สาม เอ มันต่างกันตรงไหนวะ เออมันต่างกันตรงไหนวะทุกคน โอเคครับไป กระสุนนี้ผมจะไม่ค่อยใช้นะแพงครับเก็บไว้ก่อนเราจะใช้กระสุนนี้เนาะ กระสุนธรรมดาธรรมดา พบศัตรูโอ้โหเฮียโคตรไวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปไหนกันวะทุกคน ขึ้นอุ้ยเฮ้ยมันไปไหนกันวะเดี๋ยวเดี๋ยวคอยมันออกมาคอยมันมา เลี้ยวขวาหน่อยเลี้ยวขวาหน่อยเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า โอ้เจอแล้ว โอ้ไอ้ระยำเอ้ย นี่ไงร้อยกว่าดิมึงอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันกระโหลดโหลดกระสุนไวจังวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันยิงเราไม่ค่อยเจ็บแต่แม่งก็โหลดโหลดกระสุนแม่งโคตรไวเลย นี่ไงโดนร้อยกว่าสี่สอง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเกาะหนึ่งเฮ้ยแค่แม่งยิงตะกูไว้ โอ้ว้าวว้าวว้าวถอยก่อนถอยก่อน ฮะเอาหน้าเข้าเป็นไงล่ะครับยิงไม่เข้าดิ ฮะยิงไม่เข้าดอกสองครับ เดี๋ยวนะทำไมผมเจอสองคันอยู่คันเดียวโอเคมันยิงเข้ามันยิงเข้าเฮ้ยเดี๋ยวมันโหลดกระสุนไวจังวะทุกคน เดี๋ยวคอยมันออกมาคอยมา นี่ไงร้อยกว่าดิอ้าวว้าวว้าวว้าว เพื่อนไม่ช่วยผมเลยนะ เดี๋ยวอย่าหันท้ายเข้าครับมันจะยิงเราเข้า ต้องใช้กระสุนนี้แรงสูงเสร็จแล้ว นี่ไง โอ้โอ้ถอย ถอยลากยาวถอยลากยาวเลยถอยถอยถอยโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ช่วยคอยแน่ช่วยคอยแน่ นี่ไง เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย โอ้โห ตอนแรกบอกว่าเกม easy ตอนนี้ไม่ easy แล้วครับทุกคน เฮ้ย รถถังฝรั่งเศสคันนี้เกาะนะ โห ดูดิ ดูดิ ยิงไม่เข้าเลย รถถังอันนี้เกาะหนาจริงนะ เกาะโคตรเยอะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเลยคันหนึ่ง คันนี้มันซุ่มครับ เหมือนมีคนเจอมาแล้ว รถถังชาร์จดีกว่าด้วย เอาเอาโอ้โห ร้อยหกนี่ ดวนดวนดวน ลงไป ลงไป เออ อะไรดีมาก จัดไป เข้าปะทะ อืม เพื่อนมันยิงว่าวเรายิงโดนครับ กระสุนเราโหลดเสร็จ ยิง ให้มันจะแตก มันจะแตก กระสุนเรากำลังโหลดอยู่ เพื่อนเรากำลังโหลดอยู่ ยิง แตก แจว่าแจม แจว่าแจม โอเคครับ <coughs> แพ้อย่างไม่ต้องสงสัยเนาะ ได้ตังค์มา หกพัน กับดาวอีก สองร้อยเจ็ดสิบ อยู่ในเกณฑ์ที่ เฉิดว่าแจม แจว่าแจม ภารกิจดูหน่อยดิ ทำอะไรสำเร็จแล้ววะ โอเค รับกุญแจกันหน่อยครับทุกคน ไป รอบสอง เดี๋ยวขอ ขอ เฮ้ย เดี๋ยวต้องเก็บดาวอีกพันหนึ่งครับ เราจะ ผมจะไปซื้อปืนไง ถ้าเราอัปเดตปืนแล้วปืนมันจะยาวขึ้นนะครับทุกคน ปืนของรถถังอะ ตอนแรกมันจะสั้นนะ แต่พอเราอัปเดตปุ๊บ มันจะยาวขึ้นกว่าเดิมนะ แล้วก็กระบอกใหญ่ขึ้นมั้งนะ โอเค ส่วนใหญ่จะเป็นรถถังชั้น ไอ วี กันหมดเลยนะ ชั้นรถถังคลาสที่สามมีอยู่แค่สองคันไฟและสองคันเอง เอ็ม เจ็ด โอเค มีรถทีมเรามีรถถังส้มโจมตีหนึ่งคันครับ อยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องไปฝั่งนี้ ต้องไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้ มีใครยึดจุดไหม ไปตามเพื่อนเราครับ เราไม่ใช่สายบู๊ เรา เออ โอ้โห โอเค โอเค จะพูดอะไรก็ไม่พูดนะผมเนี่ย มีคนเจอศัตรูอยู่ฝ่ายโน้น ขึ้นไปเลยกลัวอะไร มากันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงว่าว ไม่เอ้ยว่าว เห็นกระสุนไหมว่าวอ่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ยิงตรงนี้ยิงไม่ได้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็ยิงไม่ได้ โอเค มีเพื่อนเราเข้าไปท้าละ เพิ่มความเร็วหน่อย โดนครับ โดนครับ ใช้กระสุนปั๊มเร็วขึ้น โอเค ผมโดนจนได้วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน โดนจากไหนวะ จากนี่แหละ ชัดเลย นี่ไงโดน อุ้ยเกือบแตกเกือบแตก จับว่าแจมจับว่าแจม เหลือเหลือยี่สิบสามโดนอีกดอกเดียวแตกแล้วไอ้นั่นอ่ะ เฮ้ย นี่ไง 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 เดี๋ยวเดี๋ยวบางบ้านเหรอ บางบ้านเหรอ เอ้ย บ้านหลังนี้ยิงทะลุไหมวะ ไม่ทะลุ ไม่ทะลุ แน่จริงออกมา แน่จริงออกมา แน่จริงออกมาครับ นี่ไง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตกอยู่ในวงล้อม แป๊บ ไม่เข้าไปกันวะ มันเห็นผมไหมเนี่ย ไม่น่าจะเห็นเนาะ นี่ไง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนว่าว หูยิงแรงไงวะ รถถังคลาสสามแม่งยิงแรงเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ไงแตกพี่หนึ่ง แม่ ยิงลอดช่องแคบมาครับ ชาร์จเลยไหม เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อน เฮ้ย ใคร โอเค นี่ไง โอ้ แป๊บ แป๊บ ถอยเลย ถอย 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 ถอยเพื่อน ถอย ถอยเพื่อน ถอยเพื่อน มันมีกองหนุนมาแล้ว ถอย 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 เฮือ อย่างน้อยก็เก็บหนึ่งคิว โอเค ไม่เสียใจ ไม่เสียใจ อย่างน้อยก็เก็บหนึ่งครับ ไม่เป็นไร ยิงยิง โอเค ร้อยสอง ตอนนี้ก็น่าจะแพ้ โอเค ออกเลย โอเคครับ ผมพามาเล่นรถถังคันนี้บ้างเนาะ โอเค รถถังสู้โจมตีของกิจที่ผมอัพปืนมา ดูกันว่าจะแรงขนาดไหน จากที่ผมเล่นมาก็แรงอยู่นะ เหมือนเราจะเจอรถถังคลาสที่ห้าเยอะเลย เยอะมาก ฝ่ายละห้าคัน สิ่งที่เราควรกลัวนะ เค วี นี่นี่นี่ ตอนนั้นมันยิงผมสองร้อยเท่าไหร่วะสองร้อยสามมั้ง เค วี สอง เพื่อนผมบอกว่าแรงโคตรของโคตรแรง แรงจริงครับผมไปดูใน YouTube แล้วโคตรแบบ เอาประเภทแบบนัดเดียวจอดน่ะ เออกูจะปีนทำไมเนี่ย ลงมา หาเรื่องอีกแล้ว ลงลงลง เออกระบอกปืนนี่ใหญ่ ยาวขึ้นกว่าเดิม เยอะเลย บอกเลยว่าแรงจัดนะครับ โอเค เป็นรถถังประเภทซุ่มโจมตีนะครับ หน้าที่ของเราคือซุ่ม ไม่ใช่ไปไฟเตอร์อย่างพวกมัน เฮ้ย ขอแจ้บ้างดิ มันจะพบศัตรูทางโน้น แต่ยิงไม่ได้ ให้บังรถถัง เดี๋ยวนะผมเข้ามาอย่างนี้ไม่น่าจะปลอดภัยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหันกลับหันกลับหันกลับ ไม่ต้อง ไม่ต้องแล้ว ถอยยาวเลย ถอยยาวเลย ไม่ออกวะ โอ้โห ไอสัตว์และชัดเลยแลบเพิดอ้า คนยิงตายห่าแล้วครับท่านผู้ชม เออ เรียบร้อย ไปตายไปศพแรกเลย เดี๋ยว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  ว่ากูตายแน่ นี่ไง ไม่ได้แม้แต่จะยิงสักนัดเดียว โอ้โห อืม ทีมก็โหดจริงครับ ไม่ เราไม่มีทางสู้เขาได้เลยวะ โอ้โห และเปิดแม่งโคตรรัว แถมเร็วอีกด้วย เดี๋ยวนะ แลบเปิด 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 เออ ตรงนี้ไม่เห็น เลือด แถมเลือดเยอะด้วยดูดิ ต้องหกสิบนะ แต่เกาะมันไม่ค่อยเยอะนะครับ แลบเปิดเนี่ย แตกแล้ว แพ้ ออกก็มีประโยชน์เท่าเดิมมาแหละ เดี๋ยวดูกันว่าตาที่แล้วเราแพ้หรือชนะด้วย โอเคนะ คอยดาวน์โหลด โอเค รอบที่แล้วแพ้ครับ รอบมันนี้ก็แพ้เหมือนกัน โอเค เล่นรถถังคันนี้ คันนี้ต่ออีกสักรอบ ไม่สักครู่ตายไวเกินไป เดี๋ยวไปเจอกันในสนามรบนะครับทุกคน โอเค เข้าสู่เกมแล้ว ตั้งแต่เราเล่นมาสามตาที่แล้วไม่เคยชนะเลยนะครับ ซึ่งเป็นสถิติใหม่ของเรานะครับท่านผู้ชมครับ ถือว่าเป็นสถิติที่ดีเนาะ <laughs> เล่นสามตาไม่ชนะเลยเนี่ย ดีไหมเนี่ยทุกคน เออ อะไรปฏิเสธอะไรวะ ไปดิ เออ ถอยถอย ไม่ไปหนี ไม่ไปหนี เฮ้ย เจอศัตรูละ ฝั่งนู้น อ่าฮะ ไปฝั่งไหนดีทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอ ขอเรียกขวาหน่อย เรียกขวาหน่อย โอเคครับ ตาม เฮ้ย ตาม ตาม เค วี ไปดีกว่าทุกคน ตาม เค วี หนึ่งไป ตามรถถังสุดแก่งไปดีกว่าพี่น้อง เอ้ย เฮ้ย รู้สึกว่ามันจะไปฝั่งนู้นก็เหมือนเลยวะ ต้องไปช่วยเพื่อนเราละ เฮ้ย เออ บอกจุดได้ถูกดีวะ เดี๋ยวผมขอไปช่วยเพื่อนผมนะ เฮ้ย เพิ่มความเร็วหน่อย ชักช้า ช้ามากรถถังคันเนี้ย ยังไม่ได้อัพเครื่องยนต์ไงเลยมันช้า เปิดสโคปหน่อย มีอะไรน่ายิงบ้าง โอ้โห เกาะ โอ้โห กระสุนก็ โอ้ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อน อย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง เฮ้ย เฮ้ย โอเค เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ขอดักยิงตรงนี้ได้ไหมเนี่ย นี่ไง โอ้โห โคตรแม่นทุกคน เฮ้ย ยิงลอดช่องได้ไงวะ โอ้โห เป็นไงล่ะ ฝีมืออย่างผม โอ้โห ยิงไปได้ไงวะ เมื่อสักครู่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ยิงลอดช่องไปเลยอะ อุ้ย อุ้ย เกือบ เกือบ เอามันให้แตก เอามันให้แตกไอเนี่ย เฮ้ย เมื่อสักครู่ผมยิงไปได้ไงวะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ยังงงกับตัวเองอยู่เลยนั่นแหละ เฮ้ย อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ไง What the แมว ใครลัดช็อตผมวะ เฮ้ย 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 ไม่ได้คิวด้วย What the fuck เดี๋ยวใครลัดช็อตนะมึงนะ เหมือนฝั่งนี้เราจะเอาไม่อยู่ละ ไปช่วยฝั่งโน้นดีกว่า <laughs> ฝั่งไหน โอ้โห แตกพร้อมกันสองคันเลยว่ะ เดี๋ยวเราขอช่วยฝั่งนี้ก่อน เหมือนฝั่งนี้จะโดนหนัก ขอเล็ง ขอเล็ง เชอร์แมน เชอร์แมน โอ้โห เชอร์แมนเกาะหนาเหมือนกันนะเนี่ย ยิงตรงไหนดี ยิงตรงไหนดี ก็ได้วะ นี่ไงก็สุดเจาะเกาะแม่งเลย เป็นไง แตก แตก เฮ้ย ผมไม่ได้คิวได้ไงวะทุกคน เมื่อสักครู่นี้ผมอุตส่าห์ยิงมันเสียหายเยอะหน้าหน้า ทำไมผมไม่ได้คิว พระเจ้าทรงโปรด โอเค ตอนนี้เหมือนผมยังไม่เสียหายนะครับทุกคน ยังไม่ได้รับความเสียหาย แต่ข้างบนนั่นมันมีแต่ เค วี ว่ะ เอาไงดี ขอตั้งหลักก่อน เลี้ยวขวา ไปนี้ไปนี้ เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็ว ความเร็วแค่รถถังคันนี้อยู่ประมาณแค่สามสิบนะครับ ไม่เกินสี่สิบอ่ะ เนี่ย สามสิบห้า สามสิบเก้า โอเค มันรู้สึกว่ามันจะหายหัวไปไหนกันหมดแล้ว ผมคาดว่าผมเจอ เค วี โดนยิงที่ไม่มีเกาะน่าจะสองนัดแตกมั้งนะ แล้วเพื่อนเรา เค วี คันนั้นมันไปไหนวะ มันมันจะไปซุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเพื่อนไป ผมไปยึดจุดก่อน โอเค เหมือนมันจะออกมาแล้ว มันยังไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ มันยังมองไม่เห็นเรา มันยังมองไม่เห็นเรา ขอคิวหน่อยนะครับ นี่ไงครับ โอ้โห เลือด โอ้โห โดนลาดอีกแล้ว อะไรวะ ขึ้นมาไอ้น้อง ขึ้นมาไอ้หนู ไอ้หนู โอ้โห เกาะ อืม ก็ได้วะ นี่ไง ขอนิดๆหน่อยนะ เมื่อสักครู่นี้กระเด็น โอ้ย พูดใต้เฉยเลยไม่ เดี๋ยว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 นี่ โอ้โห เกาะ เกาะทั้งนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหาหน้าเขา เฮ้ย หมุนทางนี้ หมุนทางนี้ โอเค อยากใช้ใช่ไหม กระสุนเจาะเกาะก็ได้ ตานี้ชนะอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง เพื่อนเรากำลังยึดจุดได้ด้วย ติดวะ มันติดวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนผมก่อนไปช่วยเพื่อนผมก่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วยแป๊บเออกูไปอยู่ จะถอยออกจากจุดทำไม เฮ้ยเดี๋ยวเข้าข้างหลังให้ เฮ้ย มันยังไม่เจอเรามันยังไม่เจอเราใช้กระสุนนี้แหละ เฮ้ยติดอีก กำลังไปได้สวย มาหันหน้าเข้าวะ นี่ไง เฮ้ยโอเคมันยิงว่าวมันยิงว่าว นี่ไง อันนี้ผมต้องได้อันนี้ผมต้องได้ บอกตรง ต้องได้ ต้องได้ วอเตอร์แมว โอเค อย่างน้อยเราก็ชนะนะ แต่ไม่ได้คิวเลย อ่าจะพูดยังไงดีวะ มันเขี้ยวเว้ย โอเคสี่รอบอย่างน้อยชนะหนึ่งโอเคครับถ้าชอบก็อย่าคลิปก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะ โอเคไปแล้ว